ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้า ถ้ำวิหารของเชน
ถ้ำนี่ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็เดินทะลุมาฝั่งนี้ได้
อ๋อ อันนี้กลุ่มของเชนมีไม่เยอะครับ มีกลุ่มนี้แต่ว่าก็สวยงามครับ สวยงามมีแค่กลุ่มนี้ครับ ถ้ำวิหารของเชน อันนี้คือด้านหน้า บริเวณทางเข้านะครับ มีรถบริการขึ้นมาถึงหน้า ถ้ำวิหารเลยนะครับ
เกี่ยวข้อกันไหม
อืม
ถ่ายรูป
สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ความละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นจากอชันตาที่เราไปเมื่อวานนะครับ จะมีความ ประณีตเพิ่มขึ้น เนื่องด้วย เนื่องด้วยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเครื่องมือในการทำในการแกะสลักหิน ที่ น่าจะพัฒนาน่าจะทันสมัยขึ้น น่าจะเพียงพอขึ้น ก็เลยมีความละเอียดประณีตเพิ่มขึ้น มีลักษณะการแกะที่
เราจะเข้าถ้ำที่สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสองนี่คือนับมาจากโน้นเลยนะ
อืม
นับมาจากถ้ำพุทธเลยนะ อ้าว เข้ามาข้างใน
มีเชนครับ
โบราณทั้งหมดครับ ในยุคเดียวกันประมาณช่วงพศแปดร้อยถึงพศหนึ่งพันสองร้อย ที่อัศจรรย์ที่มัน ยิ่งกว่า ที่เราเห็นในหมู่ถ้ำอชันตา ถ้ำอชันตาเราจะไม่เห็นการเจาะเขาทั้งลูกลงมาเป็น วิหารอย่างนี้ มีแต่เจาะเข้าไป ในหินเป็นห้องแล้วก็ไปเจาะวิหารในในห้อง แต่ตรงนี้เนี่ย ถ้าคาดผิดคือผิดเลย เพราะเจาะลงมาจากข้างบน เจาะลงมาจากข้างบนแล้วก็วางโครงสร้างเจาะเอารูปร่างมาเรื่อยๆแล้วก็มาขุดแต่งใช่ไหมครับ มาขุดแต่งอย่างเช่นช้าง นะครับเจาะลงมาจงมาเหลือหินก้อนนี้ ก้อนนี้ไว้เพื่อว่าอะไรเพื่อว่าจะให้ตรงนี้เป็นช้าง กะว่าช้างจะสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แต่นี่คือช้างเนี่ยว่ากันว่านะครับ ตัวช้างขนาดของช้างเนี่ยเท่ากับช้างตัวจริง ในยุคในสมัยนั้น นี่คือช้าง แล้วอันที่สองคือเสา เสานี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเสานี่ ถ้าปัจจุบันนี้ง่ายเพราะว่าเราต้องก่อตั้งแต่ฐานขึ้นไปใช่ไหม ก่อตั้งแต่ฐานขึ้นไปนี่เจาะลงมา จากภูเขา พอเจาะภูเขาลงมาปุ๊บก็เหลือเป็นแท่งหนึ่งไว้ อ่าพอเหลือเป็นแท่งไว้ค่อยมาแกะสลักเข้ารูปเข้าร่างเข้ารอยเป็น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 หินแท่งเดียวเลย นะครับเป็นหินทั้งแท่ง อ่านี่คือ พูดถึงว่าเป็นเดี่ยวอันนี้ก็เป็นเดี่ยวแต่ไอเป็นหลังเนี่ยนะครับนี่ที่ที่ว่าอัศจรรย์ว่าเป็นหลังแค่เดียวกันพอเจาะลงมาแล้วขนาดความ สูงขนาดหลังคาจะประมาณนี้ก็จะแกะเป็นรูป เหมือนกับทำเป็นก้อนไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยแกะ แล้วแกะยังเข้าไปแกะรายละเอียดข้างในอีกนะครับถ้ำนี้เป็นถ้ำเชนเพราะฉะนั้น ผู้ที่นั่งอยู่ที่เราเห็นน่ะที่เป็นปางยืนเนี่ยจะชัดเพราะปางยืนเนี่ยจะมีการเห็นอวัยวะเพศชัดนั่นคือองค์ศาสดามหาวีระ แต่ปางนั่งนี่จะเหมือนพุทธเจ้าทุกอย่าง ยกเว้น องค์ศาสดาวีระจะมีดอกจันอยู่หน้าอก นะครับจะมีดอกจันอยู่หน้าอกขึ้นได้นะครับขึ้นได้ ขึ้นไปชมได้ก็อย่างนี้ก็ทะลุไปฝั่งโน้นได้ นะครับอันนี้คือเข้ามา พอเข้ามาข้างในปุ๊บก็เห็นความอัศจรรย์เลยอันดับแรกนะครับเราเดินดูรอบๆก่อนก่อนขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นนี้ได้ เพราะว่าเราจะพาขึ้นชั้นสอง ข้อดีของการเข้ามาในถ้ำช่วงบ่ายก็คือไม่ร้อน
ร่มมาพอดี
บ่ายมาแล้วก็ เข้ามาชม ถ้ำของศาสนาเชนก่อนนะครับ มีถ้ำเชน จะเห็นองค์ศาสดา มหาวีระ ยืนนะครับลักษณะเปลือยกาย นี่ชัดเจนนะครับว่าเป็นถ้ำของศาสนาเชน ส่วนองค์ประกอบ รอบๆองค์ศาสดา จะมีคล้ายๆกัน ครับมีนางฟ้ามีเทวดา มีอะไร คล้ายๆกันนะครับ นั้นเราจะแยกแยะกันตรงที่ว่าปางยืนนี่เห็นชัดเจนความแยกแยะ นะครับส่วนปางนั่งนี่ จะแยกยากหน่อยสำหรับผู้ไม่ชำนาญการนะครับเพราะว่าจะคล้ายคลึงกันมาก ครับจากด้านข้างก็ดูเข้าไปด้านในนะครับก็จะมี องค์ ยืนอยู่สองข้างนะครับบางอันก็แตกนะครับบางอันก็แตกก็สลายนะครับ แล้วก็ส่วนองค์ข้างในเห็นไหมครับนั่งเหมือนกับ องค์พระศาสดา นะครับเหมือนองค์พระศาสดาแต่ว่านี่เป็น องค์ศาสดามหาวีระของ ศาสนาเชนนะครับเป็นศาสดาของศาสนาเชนจะมีลักษณะต่างกันตรงที่ว่า พุทธเจ้านั้นนะครับพระเศียร จะ เป็นปมนะขึ้นไปแล้วก็จะไม่มีดอกจันที่หน้าอกนะครับนี่ก็ก็ต่างกัน ดูมาตรงนี้นะครับที่บอกว่ามีรายละเอียดเห็นไหมครับเวลา มีเทพก็จะมีเทพเหมือนกันนะครับเทพฝ่ายผู้ชายเทพฝ่ายผู้หญิงนะครับอย่างนี้ที่เราเห็นเทพนะครับคนคนอินเดียเขาชอบมาจับนมนะครับ เพราะว่าดูลักษณะรอยจับให้ดำเงียบเลยนะครับเขามาอธิษฐานให้คน ให้ลูกสาวโตมาก็ให้มีนมใหญ่ๆนะครับจะได้ให้นมลูกให้นมลูกได้ดีนะครับอันนี้ไม่ใช่พูดคำหยาบนะครับนี่พูดตามหลักความจริงนะครับ เวลาเขาเขามาขอพรเนี่ยผู้หญิงมาขอพรก็เอาเอามือแตะ
แล้วผู้ชายแล้วผู้ชายมาขอไง
ผู้ชายเออแน่ๆไม่ไม่มีที่แตะ เออถามดีเลย
<laughs> ทำดีวะแล้วผู้ชายมาขอยังไงก็น่าจะเหมือนกันกับผู้หญิงนะครับ
ผู้ชายก็มาขอก่อนทีแรกก็ทำความเคารพก็คือปกติทำความเคารพใช่ไหมเราแตะปึ๊บนี้ก่อนเนี่ยแตะพอแตะปุ๊บเนี่ยก็ เออ
<laughs> เออเร็วๆหน่อยไม่ให้ใครเห็น
เออ อืม
เออ
ไง เนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็แตะนะครับ สวย เนี่ยเห็นไหม สังเกตไหม นางฟ้า ท่านนี้ นมนมไม่สวยเหมือนกับองค์นั้นเพราะฉะนั้นองค์นั้นจะจะจะมีรอยสัมผัสมากกว่าองค์นี้เพราะอะไรเออดูที่สวยต่างกัน เนี่ยความสวยต่างกัน นะชัดเจนเลยนะครับชัดเจนอ่ามาเปรียบเทียบดูได้ นี่อันนี้ไม่ไม่ไม่โตเท่าไหร่แล้วก็ไม่โตแล้วไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ธรรมดา ธรรมดาแต่อันนี้ไม่ใช่ธรรมดา นี่อันนี้ไม่ธรรมดา นี่ไม่ธรรมดา อันนี้ว่า special ไม่ธรรมดาครับ อืม
<laughs>
ไม่เหมือนชาวบ้านอันนี้เหมือนชาวบ้านทั่วไป normal normal
ใช่นะครับถ้ำ ถ้ำวิหารของ
อันนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่า
ศาสนาเชน การแกะฝาผนังที่
ถ้าสมมติไหม คือคือ
สวยงามครับ
มันเป็นไฮไลท์นะพี่
อันนี้คือศาสดามหาวีระนะครับ
ถ้ามีคนอยู่ฝั่งโน้นถ่ายมาจะเห็นหน้าที่ตรงนี้นะ
ลักษณะคล้ายกันกับ
เป็นหน้าต่างไง
พระพุทธเจ้า
ไม่เชื่อลองดูให้ให้ให้หมาน้อยไปก่อน
แต่ว่าของศาสดามหาวีระเนี่ยจะ
ไปฝั่งโน้นแล้วก็ถ่าย
นุ่งลมห่มฟ้านะครับ
รอรอรอ
นุ่งลมห่มฟ้า
เอาหน้าโผล่ตรงนี้
สังเกตดูจาก
ไป
การแกะรูปปั้นก็จะเห็นอวัยวะ
หมาน้อย มาหาน้อยหมาน้อยไป
เห็นของลับนะครับ นี่ลักษณะตามนี้ครับที่ทุกท่านได้เห็นได้ชม ในตอนนี้ครับ ครับก็จะพาไปชม อีกถ้ำหนึ่งนะครับสวยงามนะครับ เอา
ใช่ไหม
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมค่ำนี้พาทุกท่านมาชมถ้ำของศาสนาเชนซึ่ง มีไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับใน หมู่ถ้ำในหมู่เอลโลล่านะครับ ในหมู่ถ้ำที่เอลโลล่าอันนี้เป็น หมู่ถ้ำของศาสนาเชน เจอกันคลิปต่อไปครับผม